เนี่ย ต้นอันเนี้ยเหมือนผักชีเลย จะแซ่บเนาะหักยอดลวกลวก เนี่ย เห็นเพื่อนๆที่อยู่เยอรมันอยู่ประเทศอื่นๆหรือประเทศอะไรอ่ะ ใบเล็กๆ อันนี้ใบใหญ่มาก ตัดได้เยอะแล้วด้วย เห็นไหม เอาไปฝากซัมด้วย พรุ่งนี้ เราจะไปเมืองอะไรนะ หาซัมพ่อ
ลิงคอล์น
ฮะ
ลิงคอล์น
เพื่อนคิดว่าซัมจะชอบไหม
อืมจะชอบ
ได้ เราไปฝากให้จูนด้วย ดอกอีหยังก็พ่อใหญ่แล้วว่า สวยสวย ดอกไม้ป่า เหมือนระฆังเลย
อืมระฆังใช่
เขาเรียกต้นอะไร
Bluebell.
Bluebell อ๋อ มันเป็นเหมือนระฆัง
อืม
เป็นดอกไม้ป่าทั้งหมดใช่ไหม ขึ้นเอง ตามริมทาง มาออกกำลังกาย โอ้ย ย่างสามภูเขาล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ละพ่อลูกไปหอดใส่ละ ใส่ละ เห็นแต่พ่ออีหล่าไปใส่ละ นี่
Wild garlic.
หืม
Wild garlic.
มีดอกมันด้วย
อืม
ใบใหญ่ด้วย
อืม
พามาเดินป่า สวยมาก ทุ่งเลยนะโอ้ยเดี๋ยวดู อันนี้ฝุ่น ปุ๋ยธรรมชาติขี้แกะขี้วัวเขา สวยมากจังไหมนี่จะเป็นน้ำมันอะไรนะพ่อข้าวโพด เหมือนดอกคะน้าบ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปดูซินี่โอ้โหลูกตาเลย เห็นไหมบ้านหลังนี้ เป็นบริษัทของเขา